ค่ะ โลกเปลี่ยนไป เราก็ต้องเปลี่ยนให้ทันโลกนะคะ เมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนเทคโนโลยีก็เปลี่ยนตาม วันนี้ขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์หนึ่งรายการค่ะ นั่นก็คือยาสีฟันกลิสเทอร์ยิ้มสดใสลมหายใจสะอาดกล้ายิ้มกล้าพูดกล้าคุย อืม เคยสังเกตไหมคะว่าทำไมเราตื่นนอนตอนเช้า แล้วเรารู้สึกว่าน้ำลายมันเหนียวเหนียวเพราะอะไรคะ เพราะว่า มันมีกลิ่นบูดแล้วทำให้เราแบบอืมปากเหม็นจังเลยไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยกับใครนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ยาสีฟันคริสเตอร์ช่วยคุณได้ ก่อนอื่นเลยนะคะคริสเตอร์เราจะมีทั้งหมดสามรสด้วยกันนะคะ รสมิ้นท์ค่ะ original herbal ค่ะ สมุนไพร และชาขาว เลือกตามใจค่ะ รสมิ้นท์นะคะก็จะเป็น original นะคะ มีสารขัดฟันละเอียดนะคะ พร้อมทั้งฟลูออไรด์ ให้ฟันขาวสะอาดและขัดคราบพลัคได้ดี ฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องกินชากาแฟ กินชากาแฟแล้วมีปัญหาเรื่องคราบฟัน ฟันเหลือง คราบฟันหินปูนเยอะ คริสเตอร์ค่ะ ช่วยได้ มีปัญหาเรื่องโรคเหงือก โรคฟันผุนะคะ ในบางคนจะมีปัญหาเรื่องฟันผุมากเลยนะคะ ลองเปลี่ยนยาสีฟันดูนะคะ เพราะคริสเตอร์ช่วยได้ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ แล้วก็คนที่เรารักค่ะ อ่ะ อันที่สองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของชาขาวค่ะ จะมีสารขัดฟันละเอียดเหมือนกันนะคะ มีฟลูออไรด์เหมือนกัน แต่มันจะมีส่วนผสมของชาขาวที่เก็บมาจากต้นตูมชา และต้นชาอ่อนนะคะ ในช่วงเช้าของทุกๆวัน ซึ่งมันมีน้อยมากนะคะ แล้วก็บอบบาง ผ่านกรรมวิธีธรรมชาตินะคะ ทำให้แห้งอบแห้งโดยธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีกลิ่นอ่อนๆ หอมอ่อนๆของชาขาวค่ะ ใช้แล้วติดใจมากบอกเลยนะคะ อันที่สามค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ Herbal นะคะ สมุนไพร สิบเอ็ด ชนิด ประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็ ด้วยรสของเขาที่มีส่วนผสมของ เปปเปอร์มินต์ สเปียร์มินต์นะคะ กานพลู tea tree ยูคาลิปตัสนะคะ มะนาวนะคะ ใบโหระพา ขิง ชะเอม และสะเดา โอ้โห พืชสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นสารสกัดมานะคะ สารสกัดเหล่านี้นะคะ แล้วก็ทำให้มีรสชาติและก็สีตาม สมุนไพรเหล่านี้ด้วยนะคะ หอมค่ะ และประทับใจสุดๆนะคะ ตัวนี้ถ้าใครไม่เคยใช้แนะนำค่ะ แล้วคุณจะติดใจ ตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นค่ะสำหรับเดือนหน้านะคะ ซื้อสามหลอดนี้นะคะ รสใดก็ได้นะคะ แถม ซื้อแค่สองหลอดนะคะ แถมหนึ่งหลอดค่ะ สองร้อยกรัม คิดดูนะคะ ราคา สองร้อย สองร้อยสิบแปด บาท สองร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็ ยี่สิบสาม บาทนะคะ ก็คือแล้วแต่รสชาตินะคะ ฉะนั้นซื้อเอาเป็นว่าคุณซื้อแค่ สี่ร้อย บาท แต่คุณได้แถม สองร้อย บาท คุ้มสุดๆ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ รีบจัดเลยนะคะ สั่งซื้อได้ที่นี่นะคะ หรือว่าติดต่อมาได้เลยนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ เริ่มต้นโปรโมชั่นเดือนหน้ารีบซื้อนะคะ รีบก่อนหมดไวค่ะ ขอบคุณค่ะ